ท่านนักกอล์ฟครับ ใครอยากเล็งได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เรามั่นใจตีเข้าหาเป้าได้อย่างแม่นยำ ดูคลิปนี้ ต้องขอบคุณนะครับสำหรับคำถามที่ส่งเข้ามาแล้วก็เป็นเรื่องเดียวกับที่ผมกำลังจะทำอยู่แล้ว เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคนใกล้ตัวที่มีปัญหาในเรื่องของการเล็งนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า alignment นะครับ หรือว่าการ aim นะฮะ การเล็งให้มันตรงนั่นเอง คราวนี้วิธีการเล็งเนี่ยนักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันควรจะเล็งยังไง มันควรจะเริ่มต้นยังไง ด้วยความที่ภาพที่เรามองออกไปที่สนามกอล์ฟเนี่ยมันกว้างมากๆนะครับ จุดเล็งมันก็เลยทำให้เราไม่รู้จะโฟกัสตรงไหน จริงๆตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็อาจจะไม่เห็น environment ที่มันที่มันเหมือนในสนามกอล์ฟนะ แต่จะพยายามอธิบายให้ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงอันดับแรกเนี่ยคือหน้าไม้กอล์ฟที่เทียบเข้าไปหาเป้าหมายที่เราต้องการจะตีไปนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า เราเนี่ยควรจะต้องยืนอยู่หลังลูกก่อน นักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนเนี่ยไม่ชอบที่จะยืนหลังลูกนะ นักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนเนี่ยบางทีก็จะชอบยืนทางด้านข้างลูก ซ้อมสวิงก่อน ซ้อมสวิง แล้วก็เดินเข้าไปจรดตี ก็เลยทำให้เล็งไม่ถูก แต่ลองสังเกตดูไหมโปรหลากหลายคนเนี่ยเขามักจะชอบยืนอยู่หลังลูกก่อน ยืนอยู่หลังลูก สิ่งที่เขามองอยู่หลังลูกเขาเห็นอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าเขาเห็นเป้ากับ target line ที่เขาต้องการจะไปนะ ผมไม่แน่ใจบัง อาจจะบังกล้องนิดนึง ผมขออนุญาตยืนมาตรงนี้แล้วกัน แต่อธิบายให้ฟังนะฮะ สิ่งที่เขามองก็คือว่าเขาเห็นว่าเป้าหมายจากจากมุมที่เขายืนอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะ จากลูกกอล์ฟเนี่ยผ่านเข้าไปหาเป้าหมายเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลูกกอล์ฟเป้าหมายคือ target สิ่งที่เขาหาคือเขาเรียก intermediate target หรือว่าเป้าหมายตรงกลางนะฮะ เป้าหมายตรงกลางของเขาอาจจะเป็นอาจจะเป็นใบไม้ อาจจะเป็นจุด mark อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ที่อยู่ในสนามกอล์ฟนะ แล้ววิธีเล็งง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เจ้าไม้กอล์ฟเนี่ยแหละ ใช้ด้ามไม้กอล์ฟเนี่ยเล็งเข้าไปนะ เล็งเข้าไปที่เป้าหมายเราผ่านเข้ามาที่ลูกกอล์ฟนะ อาจจะหลับตาข้างหนึ่งนะ หลับตาข้างหนึ่ง แล้วมันก็จะมีจุด mark อยู่ สมมติเคสเนี้ยผมมีใบไม้อยู่ใบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ เป็น intermediate target สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือผมต้องจรดหน้าไม้ก่อน ผมต้องทำหน้าไม้ให้ให้มันพุ่งไปทางเป้าก่อน ถูกไหมฮะ พุ่งไปทางเป้าก่อน แล้วก็ค่อยจรด จรดให้ขนานกันให้ parallel left เดี๋ยวอธิบายต่อ แต่ว่าอันนี้เป็นทริคหนึ่งที่นักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนพลาดเยอะๆ ก็คือว่านักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนเนี่ยมักจะจับ grip ก่อน จับ grip ก่อนแล้วเดินเข้าไปจดลูก เดินเข้าไปจดลูกแล้วแบบเฮ้ย ยังไงเนี่ยเอ๊ะบางทีเดี๋ยว grip ขยับไม่ดีหรืออะไรเงี้ย บิดนิดบิดหน่อยเออเฮ้ย สักพักหนึ่งเบี้ยว นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เซต หน้าไม้ก่อนที่จะจับ grip เราจับ grip fix เอาไว้ก่อนเราค่อยเราค่อยมา aim มาจรดหน้าไม้มันเลยทำให้บางทีเนี่ยเราต้องขยับไปขยับมาแล้วมันพลาดมันเพี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยว่าควรจะจรดหน้าไม้ก่อนอย่างโปรเมเนี่ยก็ทำเหมือนกัน pre shot routine ของโปรเมเนี่ยก็คือจะจรดหน้าไม้ก่อนอย่างนี้เท้ายืนคู่กัน แล้วก็ค่อยยืนให้กว้างแล้วก็จับ grip นะลักษณะนี้ อ่ะพอเราได้ หน้าไม้ชี้ไปที่เป้าแล้ว ชี้ไปที่เป้าที่เราต้องการแล้วสิ่งต่อไปสำคัญ ที่ต้องคำนึงถึงก็คือการยืนให้มันขนานกันกับเป้าทุกอย่างที่เราทำภาษาอังกฤษเรียกว่า parallel left นะขนานไปทางซ้าย พูดง่ายๆคือหน้าไม้เราเนี่ยสมมุติชี้ไปหาเป้าหมายตรงนี้อยู่เนี่ยหลากหลายคนบางคนเนี่ยจะคิดว่าแนวขาของเราเนี่ยบางทีอาจจะต้องชี้ไปทางเดียวกัน คือชี้ไปที่ชี้ไปที่จุดจุดนั้นคือชี้ไปที่จุดเป้าเหมือนกัน นะฮะลักษณะนี้ เนี่ยลักษณะนี้ ซึ่งจริงๆลักษณะนี้เนี่ยมันมันไม่ขนานกันคือมันชี้ไปเป้าเดียวกันแต่ว่าในการในการเล็งกอล์ฟเนี่ยมันควรจะเป็น รางรถไฟคือมันควรจะขนานกัน พูดง่ายๆคือสมมุติผมได้ target target line ละได้ target line แล้วได้เป้าหมายตรงนั้นละแนวเท้าของผมเนี่ยควรจะขนานกันนะ ควรจะขนานกันกับเจ้าหน้าไม้ที่มันไปนะลักษณะนี้ให้มันขนานกันคนส่วนมากเนี่ยจะมองที่เส้นปลายเท้านะครับซึ่งก็ก็สามารถใช้ได้แต่ผมเองเนี่ยจะชอบวางไว้ที่ส้นเท้านะเจ้า alignment stick เนี่ยเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะมีการเปิดปลายเท้าซ้ายบ้างถูกไหมฮะเวลาเปิดปลายเท้าซ้ายบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย บางทีถ้าวางข้างหน้าเนี่ย วางข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเล็งซ้ายแต่จริงๆไม่ใช่ร่างกายของเราเนี่ยมันมัน align แล้วมันมันเล็งไปแล้วมันเล็งไปขนานกันกับแนว target line แนวเป้าหมายแล้ว นะครับ ต่อมาที่พูดถึงก็คือ parallel left นะ parallel left ก็คือขนานไปทางด้านซ้ายที่พูดไปเนี่ย สิ่งที่ต้อง parallel เนี่ยคือทุกอย่าง ทุกอย่างที่พูดถึงคืออะไรบ้างเท้า เข่าสะโพก forearm นะหัวไหล่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตา นะฮะ มีอะไรบ้างที่คุณต้องคำนึงถึงอ่ะเท้าเท้าที่บอกไปอ่ะยืนให้ขนาน เข่าถูกไหมฮะแนวเข่าเนี่ยก็ต้องขนานบางทีแนวเข่าปิด ถูกไหมบางทีแนวเข่าปิดบางทีแนวเข่าเปิด นะแนวสะโพกแนวสะโพกก็ควรต้องขนานนะบางทีเนี่ยเห็นไหมบางคนบางคนจะติดบางคนติดแบบเฮ้ยสะโพกปิดบ้างสะโพกเปิดบ้างนะ แนวของ forearm นะ forearm หรือว่าแขนทั้งสองข้างแขนทั้งสองข้างบางทีเฮ้ยบางทีมันแขนมันแขนซ้ายอยู่ต่ำกว่าแขนขวาบางทีแขนขวาอยู่ drop อย่างเงี้ยมันก็ไม่มันก็ไม่ parallel แล้วก็ก่อนสุดท้ายคือแนวหัวไหล่นะแนวหัวไหล่บางทีเฮ้ยทุกอย่างตรงหมดแล้วแต่หัวไหล่เปิด บางทีหัวไหล่ปิดลักษณะนี้นะครับ ร่างกายมันก็จะชดเชยกันหมดนะ นี่เป็นสิ่งสำคัญมากที่ผมเคยบอกไปว่าช่วง pre swing สำคัญมากๆนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเกิดขึ้นในวงสวิงเราเนี่ย มันเกิดจากการ set up ที่ไม่ถูก มันเกิดจาก pre swing ที่มันไม่ถูกนะ ร่างกายก็เลยต้องชดเชย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ใน position อยู่ในอยู่ในท่าที่ที่มันตรงพร้อมที่จะทำให้ร่างกายมันเคลื่อนที่ทำให้ลูกกอล์ฟเข้าหาเป้าเนี่ย มันก็เป็นผลดีกว่าที่จะทำให้ร่างกายเราสามารถฝึกและ train ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองฝึกดู ลองลอง set up ดูเท้าเข่าสะโพก forearm นะ หัวไหล่นะ แล้วที่สำคัญคือตา ตาเนี่ย บางคนเนี่ยเรามีตาสองตาถูกไหมฮะ บางคนถนัดตาซ้ายตาขวาไม่เหมือนกันนะครับ คนที่ถนัดตาวิธีการ test เนี่ยคือคุณอาจจะทำสามเหลี่ยมเป็นรูนิดนึง แล้วคุณก็มองไปหาเป้าอะไรสักอันหนึ่งนะ แล้วก็หลับตาทีละข้างนะ แล้วลองดูว่าคุณใช้ตาข้างไหนมองเห็นมองเห็นเป้านะ บางทีปิดตาซ้ายเฮ้ยมองไม่เห็น บางทีพอปิดตาขวาเอ้ยมองเห็นอะไรเงี้ยนะครับ ตาข้างที่คุณมองเห็นเนี่ยคือตาข้างที่คุณถนัด อย่างผมเนี่ยถนัดตาขวา คนที่ถนัดตาขวาเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะยังไงฮะ พอเราถนัดตาขวาปุ๊บ เราก็เอาตาขวามองเป้า เห็นไหมฮะ เวลาเอาตาขวามองเป้าเนี่ย มันหันไปหมดเลยนะ มันหันไปหมดเลย พอมันหันไปหมดเลยบางทีอ่ะ มันเกิดอาการนี้นะ คนส่วนมากที่ถนัดตาขวาเนี่ย มักจะชอบแบบยืน ยืนเปิดอ่ะ ยืนเล็งไปทางซ้ายเองโดยไม่รู้ตัว ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ จนกระทั่งมาหาวิธีได้ แล้วก็สามารถทำให้ตัวเองเล็งได้เข้าเข้าเป้ามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ basic ก่อน basic ที่ทุกคนควรจะรู้ว่า โอเค อันที่หนึ่งคุณควรจะ aim ควรจะเล็งหน้าไม้ก่อน ไปที่เป้าหมายที่คุณต้องการไปก่อน แล้วก็พยายามเซตทุกอย่าง จับ grip นะ ยืนทุกอย่างให้มันขนานกันไปทางด้านซ้าย ให้มัน parallel left เป็นรางรถไฟ แนวนู้นกับแนวนี้ควรจะเป็นแนวเดียวกัน ไม่ใช่แนวนู้นไปทางนี้ แนวนี้ก็ไปชี้ไปทางเป้าเดียวกัน ไม่ใช่นะครับ อ่ะ อันนี้คือเรื่อง basic ที่คุณควรจะต้องรับรู้ก่อนนะครับ ต่อไปจะเรื่องเป็นการฝึกซ้อมละ ในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ย ผมก็จะซ้อมอย่างนี้แหละนะฮะ คือบางทีเนี่ยร่างกายเราเนี่ยพอมันตีเป็นนานๆเองมันไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยฉันเล็งผิดฉันเล็งผิดฉันเล็งผิดนะฉันเล็งบางทีก็เล็งซ้ายบางทีก็เล็งขวานะแต่สำหรับคนที่ถนัดตาขวาที่ผมบอกมักจะมีแนวโน้มที่จะเล็งซ้าย ผมก็จะซ้อมเนี่ยตั้ง alignment เนี่ยไว้ด้านหน้าด้านหลังนะให้มันเป็นกรอบ ให้มันเป็นกรอบให้เรารู้ว่าโอเคเรายืนอยู่ในรางรถไฟแล้วเรายืนยืนอยู่ในรางรถไฟแล้วลองลองหา situation เนี้ยเราลองมองเป้าสิเฮ้ยนี่ความรู้สึกเรามันมันเหมือนไปขวานิดหนึ่งเว้ยแต่ทำไมมันบอกว่ามันตรงนะลองตีดูเออเฮ้ยลองตีดูดิมันตรงไหมนะฮะมันเข้าเป้าไหมนะครับลองหา environment แบบนี้ดูนะฮะลองหาดูเฮ้ย เฮ้ย ตรงเว้ย อ๋อ แปลว่า feel กับ fact มันไม่เหมือนกันเว้ย feel เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล็งไปขวานิดนึง แต่ความจริงแล้ว fact มันอาจจะเป็น target line มันเป็นการ set up ที่ตรงนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องฝึกเป็นฐานเลย เป็น station ของคุณเลยว่าโอเค คุณยืนซ้อมอย่างนี้ไป ยืนซ้อมไป สี่ ห้า ถาดซ้อมไปหลายชั่วโมง แล้วคุณจนจนคุณรู้ว่า อ๋อ ในความรู้สึกฉันฉันอาจจะต้อง feel แบบนี้นะ มันถึงจะตรงไปตามเป้าหมายที่เราต้องการนะ ของผมเองเนี่ยก็เหมือนกัน คือผมเนี่ย feeling ผมก็จะเหมือนว่า เอ๊ะ ส่วนตัวนะ เหมือนจะเล็งขวานิดนึงในความรู้สึกนะ แต่ว่าพอตีไปตีมา เอ๊ะ พอพอ set up พอถ่ายวิดีโอ เอ๊ะ มันตรงเว้ย เนี่ยก็ค่อนข้างเข้าเป้านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องไปฝึก คุณสร้าง station ขึ้นมา แล้วเวลาคุณซ้อมที่สนาม drive นะ ไอ้นี่ตีนานๆเนี่ยสำคัญมากพรมเนี่ย ไอ้เจ้าพรมเนี่ยบางทีตีไปตีมามันเลื่อนนะ station พวกนี้มันก็เพี้ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นต้องเช็คดีๆนะที่สนาม drive ที่มันไม่มีตัวล็อกพรมเนี่ย พรมมันจะเลื่อนนะครับ อันนี้คือเรื่องของ basic เลยในการเล็ง คราวนี้มีเทคนิคเพิ่มเติมในเรื่องของการเล็งมาฝาก คือคุณไม่จำเป็นต้องเล็งที่ธงเพื่อจะให้ลูกเข้าไปหาเป้านะครับ อย่างที่ผมบอกไปหลายครั้ง การที่เราตีกอล์ฟให้ตรงเนี่ยมันมีปัญหาเยอะนะ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือบางทีเนี่ยเราต้องรู้จัก environment ที่มันอยู่โดยรอบ ถ้าธงมันปักอยู่แบบโอ้โหหลังทรายมากๆ หรือมันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบใกล้น้ำมากๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณไม่จำเป็นต้องเล็งธงนะ บางทีคุณอาจจะเล็งไปในพื้นที่ปลอดภัย คุณเห็นโปรหลายคนไหม บางทีเฮ้ยทำไมเขาตีกับ on กลางกรีน เขาก็ตีค่อนข้างแม่นนี่ทำไมเขาไม่เล็งธงไปเลยนะ เพราะมันมีการผิดพลาดขึ้นได้เนาะ แต่เขารู้ว่าเขาพลาดยังไง สมมุติว่าผมต้องการเล็งไปเนี่ยที่มีกรีนกรีนมีธงปักค่อนข้างแคบเนี่ย ผมก็จะเลือกเล็งในพื้นที่กว้าง สมมุติธงปักซ้ายติดน้ำผมก็จะเล็งไปทางขวาเล็กน้อย แล้วผมรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าพลาดยังไงเนี่ย ผมพลาดขวาไม่เป็นไร แต่ผมพลาดซ้ายไม่ได้นะ อันนี้เป็น trick เลย หรือแม้กระทั่งหลายคนเนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นเหมือนกันที่จะต้องเล็งให้ตรงเสมอไปเพื่อจะตีให้เข้าเป้า ยกตัวอย่างอย่างเฟร็ดคอปเปิลนะ บางทีมันก็เกี่ยวกับวงสวิงเหมือนกันเฟร็ดคอปเปิลเนี่ยเป็นคนที่โอเคเขามีเขามีความจำกัดทางด้านร่างกายอะไรบางส่วนเนี่ย บางทีเขาอยากจะเล็งให้เปิดเพื่อขึ้นไม้ไปแล้วก็ loop ลงมาให้มัน inside ให้ได้ลักษณะนี้ อันนี้เป็นอันนี้เป็น trick ที่ทุกคนควรจะต้องรู้ว่าเฮ้ยโอเค เรารู้วิธีการเล็งให้ตรงละตรงเข้าหาเป้าที่เราต้องการแล้ว อันที่หนึ่งอันที่สองเป้าที่เราต้องการเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นธงเสมอไปนะอาจจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมากกว่า เพราะเรามีความผิดพลาดเกิดขึ้นในวงสวิงได้เสมอนะครับ อันที่สามก็คือต้องฝึกซ้อมต้องรู้จักรู้จัก ร่างกายของเรา feel กับ fact บางทีไม่เหมือนกันนะ feel เราอาจจะรู้สึกว่าโอเคเฮ้ยมันเล็งมันเล็งไม่ตรงแต่ fact จริงๆมันออกมาตรง คุณก็พยายามซ้อมให้มันอยู่ใน environment ที่คุณชินนะครับแล้วเรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก่อนจะลากันไปคือ pre-shot routine สำคัญมากๆ pre-shot routine ก็คือสิ่งที่มันทำซ้ำ routine แปลว่าทำซ้ำถูกปะเราตื่นขึ้นมาโอ้โหล้างหน้าแปรงฟันเราทำแบบนี้เราทำซ้ำจนบางทีเราเราเราไม่ต้องคิดอ่ะมันสามารถทำได้เป็นอัตโนมัติ pre-shot routine ก็เหมือนกัน แต่ละคนก็ต้องเลือก pre-shot routine ของตัวเอง มันจะช่วยในการเล็งด้วยนะฮะว่า pre-shot routine คุณจะเป็นยังไง ผมแนะนำก็คือมองหลังลูกก่อนนะมองหลังลูก เล็งจากเป้าย้อนกลับมาหาลูกหา intermediate target สักอันหนึ่งเดินเข้าไปเล็ง แต่ตอนเดินเข้าไปเล็งเนี่ยคุณจะคุณจะทำอะไรเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันของแต่ละคนคุณอาจจะสบายๆของผมเนี่ยจะเป็นเอาเท้าขวาเนี่ยให้ตรงกับลูกกอล์ฟก่อนนะแล้วเซตหน้าไม้ให้ให้มันขนานกันกับสิ่งที่ผมต้องการไปนะแล้วผมค่อยแยกเท้า แล้วก็จับ grip ทำงี้ทุกครั้งทำจนผมแบบ <laughs> ทำซ้อมก็ทำตีก็ทำคือมันชินไปหมดละของโปรโมโปรเมก็จะเป็นคล้ายๆกันแต่ว่าของเขาจะยืนเท้าขนานลูกอยู่กลางนะแล้วก็ค่อยแยกเท้าจับ grip ตี ส่วนของนักกอล์ฟคนอื่นก็อาจจะมีหลากหลายวิธีนะคุณอาจจะสามารถดูนักกอล์ฟในทีวีก็ได้แล้วลองเลือกมาทำดูทำจนมันแบบชินติดแล้วพอคุณเข้ามาใน position ที่อยู่ในสถานะที่ต้องตีเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมั่นใจขึ้นมันแบบมันทำเหมือนเดิมทุกครั้งอ่ะเนี่ยผมทำเหมือนเดิมทุกครั้งเนี่ยเล็งไปที่เป้าปั๊บทำเหมือนเดิมทุกครั้งเนี่ยจนผมแบบมั่นใจมากๆว่าผมเล็งตรงพร้อมที่จะเข้าไปหาเป้าหรือผมเล็งตามที่ผมต้องการจะไปให้ลูกเข้าหาเป้าเนี่ยลักษณะประมาณนี้เข้าเป้าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณสำหรับคำถามแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องการเล็งนะผมหวังว่าคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่จะเป็นประโยชน์กับการเล็ง alignment ของคุณนะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณต้อง set alignment นะ set target line นะ set target line ให้มันตรงก่อนแล้วยืนให้ขนานกัน ขนานอะไรบ้างเท้าเข่าสะโพก forearm หัวไหล่และตา ก็ต้องขนานกันนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเข้ามาเป็นเพื่อนกันส่วนใครที่มีคำถามทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยอยากให้ทำคลิปอะไรอธิบายเพิ่มเติมผมจะพยายามหาคำตอบมาให้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปว่าผมจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากกันบ้างขอบคุณครับ